การนำเสนอผลงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC AWARDS ระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชื่อรางวัล ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ประเภทบุคคลยอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยม ครูผู้สอนยอดเยี่ยมโรงเรียนการศึกษาพิเศษ บกพร่องทางการมองเห็น กระผมนายสรจักร นิลเกตุ ตำแหน่งครู อันดับ คศหนึ่ง ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพิจิตร ปฏิบัติหน้าที่การสอนมาแล้ว สองปี เก้าเดือน ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัยตลอดระยะเวลาการปฏิบัติงาน สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต เอกกิจกรรมบำบัด คณะเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และประกาศนียบัตรวิชาชีพครู คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ตลอดระยะเวลาการทำงานการดำรงตำแหน่งข้าราชการครู กระผมยึดมั่นในหลักการ เด็กทุกคนสามารถพัฒนาได้ รวมทั้งมีหลักธรรมในการปฏิบัติงาน ครองตน ครองคน ครองงาน เพื่อให้การปฏิบัติงานมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลที่ดี มีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล กลยุทธ์ในการจัดการเรียนการสอน มีการประยุกต์ในการจัดการเรียนรู้ทั้งศาสตร์ในการสอนและศาสตร์ทางการแพทย์ พัฒนาผู้เรียนเสริมสร้างการรับรู้และการรู้คิด นำผู้เรียนไปสู่ทักษะการบริหารจัดการตนเองขั้นสูง นวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สกูตเตอร์บอร์ด คุณลักษณะของนวัตกรรม จากการผลิตนวัตกรรมสกูตเตอร์บอร์ด ได้จัดทำคู่มือการผลิตและการใช้สื่อนวัตกรรมสกูตเตอร์บอร์ด ร่วมกับการทำวิจัยในชั้นเรียน เรื่องการศึกษาผลการใช้สกูตเตอร์บอร์ดที่มีผลต่อพฤติกรรมการอยู่ไม่นิ่ง ในเด็กที่มีความบกพร่องทางการเห็น สกูตเตอร์บอร์ดใช้เพื่อยับยั้งอาการของระบบประสาทสัมผัสผิดปกติ ให้นักเรียนได้มีการฝึกการควบคุมตนเอง และมีภาวะอยู่ไม่นิ่งลดลง ผ่านกิจกรรมที่มีเป้าหมาย และเป็นกิจกรรมที่มีการออกแรงผ่านกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ทำให้พฤติกรรมการอยู่ไม่นิ่งของเด็กลดลง วัตถุประสงค์หลักของนวัตกรรม เพื่อให้นักเรียนมีภาวะอยู่ไม่นิ่งลดลง และเพื่อให้นักเรียนมีความสามารถในการวางแผนการเคลื่อนไหว เป้าหมายของนวัตกรรม เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและพัฒนาทักษะทางด้านการควบคุมการเคลื่อนไหว การวางแผนการเคลื่อนไหว ช่วงความสนใจในกิจกรรม รวมถึงการบูรณาการระบบประสาทความรู้สึก กรอบแนวคิดการวิจัย ตัวแปรต้น สื่อสกูตเตอร์บอร์ด ตัวแปรตาม การแสดงออกของภาวะอยู่ไม่นิ่ง การออกแบบนวัตกรรม แนวคิดและทฤษฎีที่ใช้ หนึ่ง การบูรณาการประสาทความรู้สึก Sensory Integration สอง การบำบัดด้วยการรับความรู้สึกและการเคลื่อนไหว Sensory Motor Approach นวัตกรรมสอดคล้องกับทฤษฎี การเล่นออกแรง เป็นการกระตุ้นระบบการรับความรู้สึก ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาพื้นฐาน การทำงานของระบบการรับความรู้สึกเอ็นกล้ามเนื้อและข้อต่อ ระบบการทรงท่าตลอดจนระบบการรับสัมผัส ทำให้ลดอาการไม่อยู่นิ่งลงได้ เนื่องจากได้รับการปลดปล่อยพลังงานที่มีอยู่ออกมา ผ่านกิจกรรมการเล่นอย่างมีเป้าหมาย ประสิทธิภาพของนวัตกรรม มีค่าแตกต่างกันอยู่ที่ร้อยละ สามจุดสามสาม ค่าความคลาดเคลื่อนไม่เกินร้อยละห้า แสดงว่าการสอนโดยใช้สื่อนวัตกรรมสกูตเตอร์บอร์ดมีประสิทธิภาพ ผลเปรียบเทียบก่อนและหลังการใช้สื่อนวัตกรรม จำนวน ยี่สิบสี่ ครั้ง ครั้งละ หนึ่ง ชั่วโมง พบว่ามีผลต่อพฤติกรรมการอยู่ไม่นิ่งหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน มีผลพัฒนาการสูงขึ้น ศูนย์จุดเจ็ด ประโยชน์ที่ได้รับ ประโยชน์ต่อผู้เรียน ประโยชน์ต่อเพื่อนครู ประโยชน์ต่อผู้บริหาร รวมถึงประโยชน์ต่อสถานศึกษา ประโยชน์ต่อวงการวิชาชีพ และประโยชน์ต่อชุมชน แนวคิดนวัตกรรม แนวคิดจากอุปกรณ์การบำบัดฟื้นฟูทางกิจกรรมบำบัด แก้ไขปัญหาการวางแผนการเคลื่อนไหวของร่างกาย สามารถสร้างโดยใช้วัสดุที่หาได้ทั่วไป โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้เรียนเป็นสำคัญ การพัฒนานวัตกรรม พัฒนาให้มีการใช้งานที่หลากหลายขึ้น สามารถติดอุปกรณ์เสริมได้ รวมถึงมีเบาะเพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน จุดเด่นของนวัตกรรม มีรูปแบบการใช้งานที่หลากหลาย สามารถใช้ได้กับผู้เรียนหลากหลายความพิการ ใช้งบลงทุนน้อย เคลื่อนย้ายสะดวก วัสดุมีความทนทาน รองรับน้ำหนักร่างกายผู้ใช้งานในผู้ใหญ่ได้ รวมถึงสามารถใช้งานง่าย